สวัสดีค่ะ เล็กค่ะ ตัวแทนครีมบำรุงหน้าอกโอ้โหนมโตนะคะ เล็กอยากจะขอขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนครีมบำรุงหน้าอกโอ้โหนมโตมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ เดือนมิถุนายนนี้ก็คือ ล็อตที่เล็กสั่งของมาก็จะเป็นล็อตสุดท้ายที่ขายครีมบำรุงหน้าอกโอ้โหนมโต เพราะใน ประมาณวันที่ ยี่สิบ มิถุนา สินค้าตัวใหม่ จิสซี่เบสครีมเป็นครีมหน้าอกเอ่อครีมบำรุงหน้าอกตัวใหม่ก็จะวางจำหน่ายให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้ที่เล็กอัดคลิปก็คือสินค้าออกไปเกือบทั้งหมดแล้ว จะมีเหลืออยู่แค่ ประมาณสามหลอดเองนะคะสามหลอดนี้ค่ะ ยังไงเล็กก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ รอพบกันอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ จิสซี่เบสครีมจะวางจำหน่ายแล้วนะคะ ครีมบำรุงหน้าอก นมโตคูณสอง จิสซี่นมโตคูณสอง ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ส่วนใครที่รอจิสซี่อีกไม่นานนะคะ อดใจรอค่ะ เล็กขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนใช้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ เอ็นดูเล็ก เอ็นดูพี่เล็กคนนี้นะคะ ที่อุดหนุนมาโดยตลอดนะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจจิสซี่เบรสครีมครีมบำรุงหน้าอก นมโตคูณสองนะคะ ท้ายคลิปมีรีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็มีช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวมีสินค้ายังไง อัปเดตการใช้เห็นผลมีรีวิวอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวเล็กจะมาลงให้ดูนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนครีมบำรุงหน้าอกมาโดยตลอดเลยนะคะ ไปตามกันต่อที่จิสซี่ครีมนมโตคูณสองเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ วันนี้ก็อยากจะประมวลภาพในล็อตสุดท้ายนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ทั้งหมด เจ็ด กล่อง สิบเจ็ด หลอดค่ะ โปรคุ้มๆก็คือ สาม หลอด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ยังไงเล็กก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ จัดส่งสินค้าจริง แล้วก็แนะนำทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งวิธีการทาครีม นวดบำรุงยังไงดูแลยังไงค่ะ ยินดีแนะนำทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับจีซี่นะคะ รีวิวก็เริ่มมาแล้วนะคะ หลังจากที่บริษัทได้แจกเทสให้กับตัวแทนแล้วก็ลูกค้าไปใช้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหน้าอกแบบไหนนะคะ นมใหญ่นมยานหัวนมดำหรือว่าน้ำหนักลด หน้าอกหายทุกๆปัญหาเลยค่ะ และสินค้าก็มีเลขอย.
หรือเลขจดแจ้งชัดเจนนะคะ วิธีการทาครีมยังไง เล็กยินดีแนะนำค่ะ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ภาพที่บริษัทกำลังรับสินค้านะคะ เตรียมพร้อมที่จะกระจายสินค้าให้กับตัวแทนในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ยังไงเล็กก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อที่เพจก็คือเพจโอ้โหนมโตจี๊ดซี่ครีมทานมโตนะคะ หรือที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคณิษฐาหิรัญคำค่ะ นอกจากจะจำหน่ายปลีกแล้วเล็กยังรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกโทรก็ได้ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า สาม หก สาม หก หก แอดไลน์ได้ด้วยเบอร์นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ